ที่ยวแน่นอนนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะไปตามรอย แล้วจะก็จะบอกเพื่อนว่า
จริงๆในกรุงเทพดีๆเยอะเลยค่ะ
ที่ไหนบ้างคะโซนไหน
คิมตันขวัญก็ชอบนะขวัญว่าเขาโอเคคิมตันมาลัยอะค่ะ
ฮิลตันใช่ไหม
คิมตันค่ะ คิมตันโอเค
อ๋อฮิลตัน
ใช่แล้วก็
โอเค
อันนี้กำลังไล่ๆอยู่ว่ามันมีโรงแรมเปิดใหม่ป้าอยู่ตรงอโศกเนี่ยดูรูปดูอะไรแล้วแบบเฮ้ยดูสวยดีแต่เดี๋ยวจะต้องไปนั่งดูก่อนว่ามันมีห้อง type ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วราคาคือแบบพันต้นๆอะ
จับต้องได้มากๆพันต้นนี่ถือว่าถูกมากเลยนะ
ราคาดีมาก ใช่
โอเค
มีนี่
ตอบกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยถึง5ท่านแล้วหรือยัง1 2 3 4 5อู้เกินแล้ว60คนแล้วที่ตอบเข้ามานะคะโอเคขออนุญาตเฉลยเลยนะคะคำถามที่เมื่อกี้เราถามกันก็คือกิจกรรมการโยน กิจกรรมอะไรนะกิจ
ที่มีขายไง
ดีลนะคะที่มีขายใน
เออ
Traveloka Experience เนี่ยมีอะไรบ้าง A Bowling 2 Karaoke C ทั้ง2กิจกรรมที่กล่าวมาคำตอบที่ถูกต้องก็คือ2กิจกรรมที่กล่าวมาจ้า
ใช่แล้ว
5ท่านแรกนะคะที่ตอบถูกนะคะรับบัตรเล่นโบลิ่งรางวัลละ2ใบไปได้เลยกติการรับของรางวัลต้อง capture หน้าจอนี้ที่มี MC แล้วก็แขกรับเชิญสุดสวยนะคะ
<laughs>
แล้วส่งไปที่ inbox Facebook Traveloka เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการรับรางวัลภายใน 24 ชั่วโมงนะคะถ้าไม่ติดต่อภายใน 24 ชั่วโมงนะคะจะถือว่าสละสิทธิ์บัตรจะตกเป็นข่อง
นี
MC แล้วก็แขกรับเชิญค่ะโอเคอันหลังนี้เติมให้นะคะ
ใช่ นี่กำลัง save โค้ดละ <laughs>
save code แล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่กำลัง save โค้ดละ
คุณผู้ชมดูไลฟ์วันนี้อยู่นะคะ จะบอกทุกคนว่า สิ่งสำคัญเลยไฮไลท์สำคัญเลยของการดูไลฟ์ Traveloka วันนี้นะคะคือกิจกรรม Heyday เนาะก็คือดีลที่พักที่พิเศษสุดๆซึ่ง flash sale เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ช่วง1ทุ่มจนถึง4ทุ่มนะคะเพราะงั้นดูไลฟ์จบวันนี้2ทุ่มยังมีเวลาให้ตัดสินใจในการซื้อและใช้โค้ดนะคะถึง4ทุ่มเท่านั้นแต่โค้ดที่กดเก็บไปสามารถใช้ได้ถึง31กรกฎาคมนอกจากโค้ดที่ใช้ลดที่พักแล้วเนี่ยก็จะมีโค้ดในการซื้อที่พักในต่างประเทศด้วยนะคะก็จะมีสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามที่เมื่อกี้คุณขวัญได้อธิบายมาด้วยนะคะโอเคสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์วันนี้เราเริ่มต้นไลฟ์ตั้งแต่ประมาณ 6:30 นเนาะแล้วเราจะจากกันไปช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะคะใครฟังไม่ทันจริงๆเดี๋ยวจะ recap โค้ดให้ฟังแล้วก็ใครที่อยากจะได้แบบ ไอเดียที่พัก เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยแต่เราจะเห็นคอมเมนต์แค่ช่องทางเดียวก็คือทางช่องทางแอปพลิเคชัน Traveloka นะคะใครอยากจะให้คุณขวัญช่วยแนะนำที่พักเข้ามาเจอกันได้ที่แอปพลิเคชัน Traveloka เช่นเดียวกันค่ะเริ่มต้นด้วย กิจกรรมแรกเลยที่ง่ายๆแล้วลูกค้าเล่นแล้วได้โค้ดแน่นอนนะคะก็คือการแชร์ไลฟ์ให้กับเพื่อนเพื่อรับคูปองส่วนลด on top สำหรับการจองที่พักนะคะแชร์ให้เพื่อนอย่างน้อย2คนดูแล้วก็ดูอย่างน้อย2นาทีวิธีการในการแชร์นะคะก็ดูที่หน้าแอปของ Traveloka Live ตอนนี้เนาะแล้วทุกคนจะเห็นคูปองที่เป็น วงกลมวงกลมอยู่ล่างขวามือนะคะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็จะเห็นปุ่มสีส้มๆที่เขียนว่าแชร์ลิงก์เนาะพอกดเข้าไปปุ๊บนะคะกดเลือกส่งให้คนที่เราอยากจะให้เขาดูไปพร้อมกับเรา2นาทีเนาะพอเขาดูครบ2นาทีปุ๊บโค้ดส่วนลดตรงนี้นะคะก็จะเด้งเข้ามาใน โค้ดส่วนลดของเราหรือว่าคูปองของเราเอาไปลดได้ on top ได้เลยนะคะแล้วโค้ดของวันนี้ที่เราแจกตอนไลฟ์เนี่ยก็สามารถช่วยใช้ร่วมกับโค้ดส่วนลด200บาทได้เช่นเดียวกัน เหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเคปดารา 4,000 บาทไงคุณขวัญลดสูงสุด 1,000 บาทจากการใช้คูปองในวันนี้ใช่ไหมบวกกับโค้ด
อืม ใช่ทวนคูปองอีกรอบไหมคะ
on top ถ้าเพื่อนดู ได้เลยอ่ะสำหรับคูปองนะคะที่ใช้ในการลดโค้ดที่ใช้ในการลดที่พักวันนี้นะคะลูกค้า สามารถ ดูได้นะคะที่ข้างล่างเลยHotel Discount นะคะ until midnight only use code live game 07นะคะจะได้โค้ดส่วนลด 2,000 บาทเมื่อมียอดจองนะคะ900 บาทขั้นต่ำมีโค้ดอะไรอีกไหมมีโค้ดอะไรอีกไหม หลายๆคนที่ดูโค้ดวันนี้อยู่นะคะถ้าสมมติว่าฟังไม่ทันคอมเมนต์มาบอกได้เลยเดี๋ยวทางแอดมินเนี่ยปักหมุดโค้ดไว้ให้นะคะสำหรับโค้ด HOPAYDAYJUL โค้ดตรงนี้นะคะเป็นโค้ดส่วนลด 10% ลดสูงสุดที่ 1,700 บาทจองขั้นต่ำ900นะคะสำหรับการจองที่พักในประเทศเนี่ยเมื่อกี้ที่เราบอกว่าได้โค้ดส่วนลดถ้าเพื่อนดูถึง2นาทีใช่ไหมใช้โค้ดนี้ของที่เพื่อนดู2นาทีครบเนี่ยลด200ร่วมกับโค้ด HOPAYDAYJUL ก็จะลดอีก 10% ถ้าเราจองที่พักเมื่อกี้เคปดารา 4,000 ลด 10% ก็จะลดอีกประมาณ400บวกกับ200นะคะก็เท่ากับว่าเราจะลดอีก600เท่ากับว่าเราก็จะจ่ายค่าที่พักแค่ 3,400 บาทเองคุณขวัญเราจะซื้อดีลไปขายต่อดี
อืม <laughs> เพราะว่ามันลด on top ได้แบบเยอะมาก
แต่ไม่ควรนะคะถ้าได้ดีลคุ้มแล้วเอาไปใช้เองจะดีกว่าดีที่สุดนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยจองที่พักในประเทศเป็นลูกค้าใหม่ไม่เคยใช้ Traveloka มาก่อนเลยเมื่อดูไลฟ์วันนี้ใช้โค้ดนี้ HOPAYDAYJUL รับส่วนลดพิเศษไปเลยเมื่อกี้เราบอก 10% ใช่ป่ะลูกค้าเก่าแต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ลดไปเลย 12% ลดสูงสุดที่ 1,700 บาทจองขั้นต่ำ700นะคะสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะไม่ว่าจะจองในประเทศหรือว่าต่างประเทศ สำหรับเคปดาราเหมือนกันสมมติเคปดารา 4,000 เมื่อกี้เราลดไปเท่าไหร่600ใช่ป่ะ ก็อาจจะลดได้อีกประมาณเกือบ1,000เลยก็ได้นะคะโอเคมาที่แคมเปญวันเที่ยวแห่งชาติดีกว่าคุณขวัญ เพลงใหม่ที่เพิ่งออกมาใครยังไม่เคยฟังนะคะก็สามารถไปหาฟังได้นะคะไม่นานมานี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่า Traveloka เนี่ยได้ทำแคมเปญปลุกใจให้คนออกไปเที่ยวเยอะขึ้นนะคะก็คือแคมเปญวันเที่ยวแห่งชาติหรือว่าวันนี้ต้องออกไปเที่ยวกับ Traveloka นะเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีวันหยุดที่ค่อนข้างเยอะคุณขวัญเห็นด้วยไหม
ค่ะ
หยุดบ่อยนะ
ใช่เดือนนี้ก็คือหยุด
อ๋อ
หัวท้ายแล้วตอนนี้
ใช่แต่ว่า nature คนไทยหลายๆคนอ่ะมักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันเนื่องจากว่าหนึ่งเลยติดภารกิจสองเลยบอสบอกว่า work from home จนบางทีสับสนกันแล้วว่า work from home กับอยู่จริงๆคืออะไรหลายๆคนก็เลยบอกว่าฉันไปเที่ยวไม่ได้เพราะฉันต้องทำงานอยู่นะคะเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้ารูเข้ารอยแล้วเนอะประเทศไทยเราใครที่พอจะมีเวลาว่างนะก็อยากจะชวนเชิญทุกคนเชิญชวนทุกคนมาเที่ยววันเที่ยวแห่งชาติกันวันนี้ต้องออกนะคะผ่านเจ้าร่มชายหาดสีฟ้าสดใสมาพร้อมกับเพลงวันเที่ยวแห่งชาติซึ่งแต่งแล้วก็ร้องโดยคุณสแตมอภิวัฒน์นะคะเพื่อสนับสนุนและเชิญชวนให้ทุกคนได้ใช้เวลากับการท่องเที่ยวกันให้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ย
<laughs>
Traveloka ยังมีส่วนลดหลากหลายโปรโมชั่นให้ทุกคนได้เลือกใช้ท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยเพื่อเป็นของขวัญสำหรับทุกๆคนในวันเที่ยวของชาตินะคะอย่าลืมนะหาแฮชแท็กนะแฮชแท็กวันเที่ยวแห่งชาติแล้วก็แฮชแท็กวันนี้ต้องออกนะคะแล้วก็เพลงวันเที่ยวแห่งชาติเนี่ยสามารถเข้าไป search หาได้ที่ช่อง YouTube 123 Records นะคะเป็นผลงานแต่งแล้วก็ร้องโดยคุณสแตมอภิวัฒน์ที่เพิ่งออกมาไม่นานนะคะคุณขวัญฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือตอนแรกขวัญนะฟังใช่ไหมแล้วขวัญรู้สึกว่าแบบดู MV ไปด้วยเออแล้วแบบ
อืม
เอออยากไปว่ะเริ่มรู้สึกว่าแบบอยากจะเข้าไปเก็บข้าวเก็บของแล้วก็แบบไปเที่ยวตามทางของเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใน MV อ่ะลองไปนั่งดูคือมันจะแบบมีแบบอ่ะพาไปกินอาหารพาอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเยอะแยะมากมายอ่ะเออฟังแล้วรู้สึกว่าเอออยากเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืมดูแล้วอยากไปเที่ยวตาม
ใช่ลองไปฟังลองไปฟัง ใช
อ๋อ
่
ความรู้สึกแจอะการที่เที่ยวในช่วงที่คนยังไม่ค่อยได้เที่ยวเยอะอะหนึ่งเลยคือเราอะได้ที่พักได้ยิวที่ถูกกว่า ช่วง prime time หรือช่วงที่แบบคนดูเยอะๆแล้วสองเลยเหมือนเราได้ช่วยคนในประเทศด้วยเพราะว่าหลายๆจังหวัด
อืม ค่ะ ใช่เราต้องช่วยกันฟื้นฟูให้กลับมา
ใช่หลายๆจังหวัดอะที่มันเคยสดใสที่มันเคยคลึกครื้นอย่างเงี้ยแต่เคยแบบไปเที่ยวภูเก็ตพื้นที่ถนนบางลาป่าตองคือพื้นที่ที่แบบโอ้ my god เหมือนเปิดโลกฉัน่เจอเข้าไปแล้วแบบโอ้ฉันอยู่ที่ประเทศกรุงเทพเหรออะไรอย่างเงี้ยประเทศแบบประเทศไทยเหรอกรุงเทพมันไม่มีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คึกคืนใช อืมอืม ทองหล่อเหรอ อืม
เหมือนอยู่ทองหล่อแต่พอไปอีกครั้งหนึ่งล่าสุดก็คือมันหายไปหมดเลยนะคะเพราะงั้นในช่วงวันเที่ยวแห่งชาติวันนี้ต้องออกเนี่ยนอกจากได้ดีลดีๆแล้วได้ไปพักผ่อนจริงๆแล้วเนี่ยไปช่วยคนไทยนะคะให้มันเศรษฐกิจมันหมุนเวียนเพิ่มขึ้นบางคนแบบมี plan ว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรยังไงขอให้มาเที่ยวกันในไทยก่อนเนาะแล้วก็ถ้าจะไป ต่างประเทศจริงๆเนี่ยเก็บดีลวันนี้อาจจะไปเริ่มต้นประเทศใกล้เคียงเพื่อนบ้านก่อนเวียดนามสิงคโปร์อะไรอย่างนี้
ที่ใกล้ๆก่อนอืม ใช
ค่ะ
่
ก่อนที่เราจะปิดท้ายไลฟ์วันนี้คุณขวัญมีอะไรอยากจะฝากคนที่ดูไลฟ์ติดตามไลฟ์ผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน Traveloka หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆไหมคะ
ค่ะก็ผ่านโหลดไว้เหอะแอป Traveloka มันครบจบจริงๆเพราะว่ามันเขาตอนแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะมีเอาโอเคแค่จองเครื่องบินที่พักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเราเข้าแอปเดียวแล้วเราจบไม่ต้องแบบไปเข้าเว็บไซต์ไม่ต้องแบบสลับไปจองรถเว็บนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเข้ามาเราจองได้หมดเลยตั๋วเสร็จจองคือที่พักที่พักเสร็จอ่ะจองรถมารับ
อืม
ใดๆอ่ะจะจองกิจกรรมเพิ่มก็ได้แล้วมันก็ครบจบเลยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วโค้ดก็คือใช้ได้จ่ริงๆเออเก็บ
ใช
พอยิ่งเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออันนี้ขวัญไม่รู้นะว่าขวัญไม่ได้แบบว่าเป็นทีมงานอะเนาะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรคือเวลาที่เราใช้ Traveloka บ่อยๆอย่างเงี้ยเราเหมือนจะได้โค้ดอะไรที่บางทีคนอื่นเขาก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนมันจะขึ้นมาให้เราเห็นว่าเออทำไมเครื่องเพื่อนเราไม่มีทำไมเครื่องเรามีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องใช้สะสมของเราไปเรื่อยๆอยู่แอปเดียวคือจบจริง
อ่าใช่ อืม
อืม
ใช่ไม่ต้องไปหากันให้ปวดหัวแล้วสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันเดียวได้เลยนะคะ
ใช
ทวน่กันอีกทีนึงนะ
save ไว้ได้ใดๆ
ค่ะทวนกันอีกทีนึงนะคะวันนี้คือทั้งแอปเนี่ยลดสูงสุด 60% เลยแล้วก็เที่ยวบินเนี่ยลดสูงสุดที่ 1,200 บาทที่พักลดสูงสุดที่ 1,700 บาทนะคะกิจกรรม Experience ไม่ว่าจะเล่นไอซ์สเก็ตโยนโบร้องคาราโอเกะหรือว่าจะทำกิจกรรม Experience อื่นๆลดสูงสุดที่ 60% จองได้ตั้งแต่วันนี้ 27 กรกฎาคมจนถึง 31 กรกฎาคมนะคะและแคมเปญของวันนี้ก็คือ Flash Sale 1 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มโปล่าดิวที่พัก Traveloka Hotel Fun Fair ลดสูงสุด 60% จะหมดเวลาที่ 4 ทุ่มนี้เท่านั้นนะคะไม่อยากให้พลาดกันเพราะมันลดเยอะมากๆเลยหลายๆคนเข้ามาดูไลฟ์แล้วยังงงอยู่ว่า Hotel Fun Fair คืออะไรนะคะขอบอกเพิ่มเติมนี้ Hotel Fun Fair ทุกคนจะเห็นอยู่ข้างล่างเห็นไหม นี่นะไม่อยากให้พลาดการกดเข้าไปเลยมันจะเด้งขึ้นมาเป็น Hotel Fun Fair เขาก็จะเขียนว่า Hotels are up to 60% off book now ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ซึ่งตอนนี้จะเหลือเวลาให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันราวๆ2ชั่วโมงละ กดเข้าไปเลย Long Holiday Sale ตรงนี้นะคะ
ใช่ก็คือ จบไลฟ์ไปก็นั่งไล่ดูได้เลยชอบที่ไหนกดจองได้เลย เนาะมีเกือบจะแบบหลากหลายจังหวัดที่เป็นแบบฮิตฮิต
ใช่
top top ในเรื่องของการแบบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ไล่ดูได้เล่ย
ตรงนี้ก็จะเป็น virtual booth ซึ่งเมื่อก่อนเราจะซื้อดีลที่พักต่างๆเราต้องไปเดินงานแบบตื้อๆอะไรอย่างงี้พูด่ได้หรือเปล่าไม่รู้
ใช เมื่อยขามาก
ตื้อๆใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือดีสุดหรือยังอะไรอย่างงี้จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเดินไปด้วยเดินทางไปด้วยแล้วก็เปิดแอปดูไปด้วยแต่วันนี้ลูกค้าสามารถดูบูธได้จากการที่ดูแอป Traveloka ที่เดียวเลยแล้วเรากดเข้าไปดูบูธเนี่ยเขาเปิดให้เยี่ยมชมบูธตอนแรกฉันก็งงว่าบูธคืออะไรอ๋อมันคือบูธในแอปนั่นเองกดเข้ามาดูได้เลย Long Holiday Sale นะคะ
ใช่
แล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่าง
แล้วเราก็ดูคอมเมนต์ได้เลยด้วย คือบางทีถ้าเราแบบไปเดินบูธเราก็ไม่รู้ว่าที่นั่นเขาแบบภาพในโรงแรมเป็นยังไง ที่คอมเมนต์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบครบจบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันมีติดเครื่องไว้คืออุ่นใจ จริงใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน
ใช่ มี hotel เยอะมาก
ค่ะ
ตัวที่จะ recommend คือที่นี่เทพดาราอันนี้จะเคยไปหลาย 4,000 แต่เมื่อกี้ที่คุณขวัญแนะนำเนี่ยจะเป็นราคาหลักร้อยด้วยเนาะ
ใช่เซ็นเตอร์พอยต์ค่ะแต่ว่าจริงๆมันมีหลายที่มากๆตรงเนี้ยที่เขาจัดมาเนี่ยเดี๋ยวพอจบไลฟ์เนี่ยขวัญก็จะไปดูเหมือนกัน
อาจจะเป็นแบบ Center Point ซีบริสก็ดี ใช่มีหลายที่มากมอนเทียนริเวอร์ไซด์โฮเทลวีรันดาก็ดีวีรันดาก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูอาวานี่ก็ดี
ใช่ ขวัญเห็นมีแบบพูลวิลล่าด้วยนะ
โอ
ใช่เมื่อกี้นี้ก็เผื่อแบบพา
้ private
ใช่กลุ่มเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า กดเข้าไปดูได้อุ้ยมีหลายที่มาก
เยอะค่ะ
ก็คือวันนี้ใดๆ
ใช่ใช่ใช่
MC และแขกรับเชิญสุดสวยคุณขวัญนอกจากมาป้ายยาคนอื่น
<laughs>
ก็คือป้ายยาตัวเองด้วย จบไลฟ์ก็คือเสียตังค์นะคะ
ใช่ ต้องไปนั่งถ่ายแล้วค่ะ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งไป
<laughs>
ก่อนจากกันไปนะคะ ขอฝากไลฟ์ครั้งต่อไปนิดนึงนะคะ ซึ่ง Traveloka เนี่ยจัดแคมเปญแบบนี้ทุกเดือน คุณขวัญจะมีช่วง Payday เงินเดือนออกนะคะวันเดือนกรกฎาคมเขาก็ใจดีนะเขาก็รอใครที่เงินเดือนยังไม่ออกอย่างเช่นแจนเป็นต้น
อืม
เงินเดือนจะออกประมาณวันที่
<laughs>
30 อะไรอย่างนี้เขาก็ยังเผื่อเวลาให้ได้ใช้โค้ดถึง 31 กรกฎาคม
อ่าก็โอเคยังมีนี่อยู่
อ๋อ แล้วก็ช่วง Double Date ก็มีนะคะ ก็จะมีช่วง Payday และ Double Date แหละที่เขาลดแรงแบบนี้ ใครที่ไม่สามารถซื้อได้ในวันนี้ด้วยความที่เงินเดือนยังไม่ออก บัตรเครดิตรูดเต็มวงเงินแล้วอะไรอย่างนี้ อาจจะรอช่วงวันที่8เดือน8ก็ได้8เดือน8เดี๋ยวก็มีอีกนะคะ แล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าจะมีดีลเด็ดๆอะไรนะ ต้องรอติดตามชมที่ Traveloka Live ในครั้งต่อไปนะคะ บนแอป Traveloka เท่านั้น จะบอกทุกคนว่าปักหมุดรอล่าดิววันแม่ได้เลย โอ้ใครอยากพาแม่ไป
เนาะพาคุณแม่ไปเที่ยว
ดูไว้ได้เลย อ๋อคุณขวัญมีแผนพาแม่ไปไหนไหม
รีบไปเที่ยวค่ะ จริงๆแม่ร้องอยากไปทะเลค่ะแต่ด้วยความที่แบบว่าโควิดอะเนาะแล้วขวัญก็โอเคตอนนี้มันเริ่มอ่อนลงแล้วขวัญก็กล้าที่จะพาเขาไปแล้วเพราะก่อนหน้านี้คือเราก็บอกตามตรงว่าเราก็ไม่อยากให้เขาติดหรืออะไรยังไงไงแต่ตอนนี้พอมันแบบเริ่มเบาขึ้นก็เขาก็ไม่ได้เที่ยวนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้เขาได้ไปเที่ยวอืม
อืมอ๋อไม่รู้ว่าแม่หรือลูกเนี่ยที่เก็บกดกว่ากัน
ใช่
<laughs> ของแจนนะของแจนวงเล็บอีกทีนึงหันหน้าไปหาแม่
<laughs> เออ
อยากเที่ยวอ่ะแม่บอกว่าแม่นี่หนักกว่าอีกอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มสบายๆผ่อนคลายได้แล้วก็แต่ว่าพอไปเที่ยวเนี่ยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีใส่หน้ากากอนามัยกัน
การยาตก
จะบอกว่าถอดได้แล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเพื่อความอุ่นใจบางคนก็ยังใส่อยู่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดนะคะ ถ้าสมมติว่าเดินทางไปเห็นแบบคนที่เยอะๆในพื้นที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง ดูนิดนึงถ้ามีเด็กเล็กมีคนแก่อะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะต้องใส่หน้ากากอนามัยนิดนึงเพื่อที่จะ protect ทั้งเขาแล้วก็เราด้วยนะคะฝากกันไว้อีกทีนึงนะคะโปรวันแม่นะโปรที่วันแห่งชาติวันเที่ยวแห่งชาติต้องออกไปจองทริปกับ
ดูแลตัวเองนิดนึง ค่ะ
Traveloka นะคะออกทริปกับคุณแม่สร้างความทรงจำจะลดสูงสุดที่ 60% แล้วก็สามารถพบกับโปรวันแม่สุดป๊าดได้ในแอป Traveloka นะคะ1สิงหาคมนี้นะคะเริ่มต้นเนาะแต่ว่า ไลฟ์หนักๆก็คือ8เดือน8เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณขวัญมากๆเลยเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา
ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ <laughs>
ฝากช่องทางการติดตามได้นะคะว่าถ้าอยากไปดูผลงานต่างๆอัปเดตได้ทางช่องทางไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ก็ทุกชื่อเลยนะคะ ทุกช่องทางก็คือจะเป็น BIKWANS นะคะ ทุกช่องทางเลย ก็ส่วนมากคอนเทนต์ก็จะเป็นแนว beauty lifestyle เนาะใครที่แบบรักสุขภาพออกกำลังกาย อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย ก็มาตามได้ แล้วก็ในเร็วนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีทริปแล้วคือจริงๆอ่ะมันเริ่มกลับมาทำทริปได้แล้ว YouTube ก็จะเริ่มมี vlog มากขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวแหละ
อืม
เพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมามันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไง แต่พอเดี๋ยวได้เริ่มกลับมาไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวก็จะเริ่มมี
อืม
vlog แล้วใครแบบอยากดูขวัญพูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันก็ไปติดตามกันไว้นะคะไปกด subscribe กันไว้ได้
อ๋อได้แล้วหรืออาจจะตามรอยคลิปเก่าๆที่คุณขวัญเคยโพสต์ไว้ก็ได้เช่นเดียวกัน
นี่แหละมันเสียดายนี่แหละ มันโดนแฮ็กไป
อ๋อคลิปแล้วมันหายไปหมดเลยไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นการแบบว่ากดดันไกลๆนะคะว่ารอติดตามอ่ยู่ค่อยคลิปมาเร็วๆได้นะคะ
ใช่นี่ช่องใหม่แล้ว ใช่ก็เลยแบบว่ามาเริ่มต้นใหม่ ใช ใช่ค่ะตามมาช่องใหม่นะ
โอเคได้ติดตามที่
ค่ะ
BI ใช่ไหมคะแล้วก็ KWAN
BIK ค่ะ S ใช่
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ทั้งแจแล้วก็คุณขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว BIKWANS เนาะไปติดตามกันได้เลยนะคะทางช่องทาง
ถูกต้องค่ะ
YouTube นะคะโอกาสหน้าจะเป็น MC กับ KOL หรือว่า Influencer ท่านไหนต้องรอติดตามกันได้ที่ Traveloka ไม่ว่าจะแอปพลิเคชัน Traveloka หรือ Social Network ใดๆกด follow แล้วห้าม unfollow นะจ๊ะ Love you สวัสดีค่ะคุณขวัญ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันแห่งการมองฟ้า วันแห่งการท่องโลกที่อยากเห็นให้มันเป็นวันเที่ยวแห่งชาติของเธอ วันแห่งการมองฟ้า วันแห่งการท่องโลกที่อยากเห็นให้มันเป็น วันอะไรกันนะวันนี้ รู้สึกมีอะไรสักอย่างเรียกเราให้ออกเดินไป เรียกหัวใจให้ออกเดินทาง ปฏิทินก็นิ่งอย่างนั้น มีเลขวันกับพื้นที่ว่างให้ใจกำหนดได้ไหม เติมลงในช่องว่างเป็นวันแห่งการมองฟ้า วันแห่งการตามหาความสดใสมันจะมีวันไหนดีกว่าวันนี้ Come with me วันแห่งการท่องโลกที่อยากเห็นให้มันเป็นวันเที่ยวแห่งชาติของเธอ วันแห่งการหลบหนีหน้าจอ วันแห่งการบอกพอเสียทีทิ้งความน่าเบื่อเอาไว้ บอกใครๆว่าวันนี้เป็นวันแห่งการมองฟ้า วันแห่งการตามหาความสดใสมันจะมีวันไหนดีกว่าวันนี้ Come with me วันแห่งการท่องโลกที่อยากเห็นให้มันเป็นวันเที่ยวแห่งชาติของเธอ เพราะหัวใจร้องบอกวันนี้ต้อง